สวัสดีค่ะ
สวัสดีเซียนส่อง
<laughs> สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะพ่อ
ส่องหลาย ครับส่องหลายบ่ปวดข้อบ่
<laughs> ส่องอยู่ ส่องอยู่คู่มือคู่เว้นนี่ล่ะพ่อ
เอ๊ะส่องอยู่บ่เศร้าปวดข้อเด้
ปวดก็สิได้อดเอาจนตัว
เอ๊ะฮะนี่เป็นไง งานเรา
เป็นจังไดก็พ่อออกไปกินข้าวนอกบ้านมาติบ่
โอ้กะซุมื้อนั่นล่ะมันถึงจังหวะกันซื่อๆ
โอ้
เที่ยงมาก็ปิดร้านไปกินข้าวตลาด
ค่ะ
ไม่ต้องล้างจานยาก
ว่าแมนอยู่เนาะพ่อความคิดดี
เอาก็ธรรมดาแหละ เปลืองเติบอยู่ได้ล้างถ้วยล้างจานนี่บ่จักฟองน้ำแน่บ่จักซันไลต์แน่
<laughs> ค่ะ
บ่จักน้ำแน่ว้ายเปลืองเติบอยู่เด้
อืมเขาเอิ้นว่าคนฉลาดตัวแบบนี้
เฮ็ดจังว่าฉลาดอีหยัง
<laughs>
โอ้ยเว้าพื้นห้าน้อยบางหันแน่
จังใดพ่อ
จังมันโพดมันเหลือแม่นเว้าจะได้เป็นจังซั่น
โอ้ยอย่าว่าแตกกระจุยกระจายเถอะ
มื้อแรกเลข40ออก3ข้าน
ค่ะ
กับ80ก็ยังมาอีกนำกันนั่นนะ
โอ้
เหมาผู้เดียวเลย4ข้าน
ค่ะ
บาทมื้อสองมาบาทวันเสาร์
ค่ะ
มาออกอีก2คู่20กับ80กับ42
โอ้ยวนแต่อยู่ในชุดนี้ล่ะติ
แม่นบาทพ่อมาว่านี่ปั๊บหนีเลยบ่อยู่
<laughs> เพิ่นหยุดพักวันอาทิตย์พ่อ
นั่นแหละมาบ่มากก็มาผุนมานั่นแต่พอกิดคู่หนึ่ง
อืม ค่ะ
โอ้เคยขาดตัว
อืมเอาอีกเด้อพ่อเอาอีกเด้อ
มันคือบ่ได้จังซี่อีหยังก็ได้ฮะ
เอาอีกมื้อนี้หั่นน่ะ
มันคือบ่ได้จังซี่อีหยังก็ได้
<laughs>
อ้าววันนี้ลาบวกน้อย
ค่ะพ่อ
เด่นวิ่งรูด9กับ0
เด่นวิ่งรูด9กับ0ค่ะ
90 99
จับคู่90 99
89 00
89 00
สามตัวก็มี900กับ819
สามตัวคือ900แล้วก็819ค่ะ
แมน819
อืม
เลขแปลกๆอยู่เลขมันนี่
แมนอยู่หนูกะวางสั่นล่ะกำลังสิถามอยู่นี่
เลขมันขึ้นสูงหลายนะ
ค่ะ
มันขึ้นสูงก็เลยต้องเอาตามสูงวะ
อ๋อ สูตรเฮ็ดได้จั่งใดก็จั่งสั่นตัวพ่อ
นี่แหละเขาแก้ไขบ่ได้เด้
ค่ะ
แก้ไขก็บอกว่าแน่ บอกว่า เป็นน้ำแก้ไขนี่แหละเป็นน้ำ
<laughs>
ใส่สุรสหลายแล้วมันจึงแสบกันอยู่ ทีนี้ก็ไปที่ตัวกัน
ค่ะพ่อ
ตัวกันก็มี85 89 95
85 89 95ค่ะ
แล้วก็ผีบ้าพาเพลิน
ค่ะพ่อ
ผีบ้าพาเพลินก็มา86 68 36
86 68 36
คือมันลงตัวเก่าฮะ
ห่วยมันก็เป็นไปได้อยู่ดิพ่อ เผลอบ่ได้ดินี่เผลอบ่ได้อัน68กับ36นี่
เป็นไปได้อยู่ดิ ใครมันหลงไปยังไง
อืม
ยังว่าเบิ่ง มันสิทิ้งทวนบ่ทิ้งนะเพราะว่าเลขมันก็มาเนาะ
ค่ะพ่อ
อย่างน้อยก็อยู่คืองวดหนึ่งพุ่นละ แต่บ่ไปไสดอกอยู่แถวๆนี่แหละ
จ้า
ลองเบิ่ง บ้านก็ไปเก้าเสียน
ล็อกเก้าเซียนค่ะ
เก้าเสียน08 09 00
08 09 00
18 19 10
18 19 10
28 29 20
28 29 20
นี่แหละจ้างเราบอกที่มาห้องใน19
โอ้ มันอยู่นี่นี่เอง
มันอยู่นี่ <laughs> นี่แหละ หลังจากมันก็มาออกอยู่จังซี่นะครูจังซี่ล่ะ
ค่ะพ่อ
นี่แหละ819เนี่ย
งามอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ819นี่
แต่ว่า งานอยู่แล้วตัวเลขเก่านี่กับ809 819มันก็ตัวเลขตัวเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
ซื้อ19ต้องซื้อ09น้ำมันเก่าคือว่าเนี่ย
ค่ะพ่อ
ถ้ามันออกซื้อ19ออก09ก็เสียใจนั่นแหละ
แม่นจ้า
เคยออกฟังหลายเทื่อแล้วตัว เบิ่งจังว่าเบิ่งเลขเบิ่งหยังนี่เบิ่งให้มันชัดเจน
ค่ะ
เบิ่งบ่ชัดเจนแล้วมัน เพชรไปแต้มเดียวจนได้เลขมันบ่ไปหลายนี่
จ้าพ่อ
นั่นแหละ พุดโหลดถึงเขาว่า ใจเดียวหลายก็บ่ได้ต้องเพื่อความผิดหวังนำนะ
ค่ะ
ว่ารักเดียวใจเดียวมันก็บ่แม่นใส่เข้าไปตัวเดียวบัดออกตัวข้างเคียงอะหัวแตก
โอ้ย เสียดายอยู่นั่นแล้วเนาะ
บ่ว่าเนี่ย นี่แหละจะว่าให้รอบคอบ เห็นหยังก็อย่าให้รอบคอบไว้คิดให้มันหนักๆคิดให้มันคักๆพิจารณาให้มันท่องที่ท่องแถว
ค่ะ ค่ะ
มันบ่ผ่านนะซื้อเลข
อืม เบิ่งให้เป็นติ
แม่นเบิ่งให้เป็นมุมมองมันจังเบิ่งเลขเก้าเสียนนี่ล่ะมันเคยออกอยู่แถวไหนมันก็ขึ้นยับขึ้นยับลงอยู่แถวนั่นแหละบ่ไปไสดอก
จ้าพ่อ
ให้มันไปทั่วที่ทั่วแดนก็บ่ไปมันก็เสียตีไปหั่นน่ะ
อืม
มันก็เดี๋ยวแต่ลางเทื่อก็ ตัวประกอบบางทีมันก็มานำกัน
ค่ะ
นี่แหละคันว่าห้าน้อยก็ ลางเทื่อก็ตัวประกอบมาอยู่สามงวดซ้อนพุ่น
โอ้
มันก็จังหนีสินะ เพราะว่ามันออก
ตัว ค่ะ
มันสิออกอยู่ซ้ำเก่าอยู่หั่นล่ะเลขมันบ่ไปไสดอก
แม่นอยู่ดอกเนาะพ่อมันสามสี่ขั้นทั้งขั้นละสองเทื่อพุ่นเนาะรุ่นน่ะเนาะ
แม่น
อืม
เพราะว่าเมื่อวานนี่เลขเมื่อวานเนี่ยมันออก4มันออก49หรือ94วะ จำบ่ได้
จ้า
ออก49 94เดี๋ยวมันก็ออกไปแล้วเด้ นั่นแหละคำมันมาอีกมื้อนี้มันกับ94 49คือเก่า
แต่ว่ามันหังบ่อยู่ตรงเก่าบ่อยู่ อันนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่อยู่ข้านเก่า
ค่ะ
คำมันอยู่งอว่าคันอยู่พิเศษจังซี่มันก็ยับลงมาพี่บ่ปกติก็พี่สินะ
ค่ะค่ะ
มันสิยับ นั่นแหละบ่เป็นหลังก็เป็นบนบ่เป็นบนก็เป็นหลังอยู่หั่นน่ะมันโอ้ยเว้ายาก
จ้าพ่อ
เนี่ยลางเทื่อก็มา ล่าง19บน91นี่ก็ยังมาเนาะ
ค่ะ
<laughs> อาจจะได้จัง เอาแน่นอนก็มันได้บ่ เดี๋ยวจะมันสิไปเด้ เนี่ยก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะพ่อ
ฮานอยเด่นวิ่งรูด9กับ4
วิ่งรูด9กับ4
4ก็มี42 46 48 40
42 46 48 40
91 93 95 97
91 93 95 97ค่ะ
นี่แหละสวยงามอยู่โซกันบ่จับให้น้องมันหลาย
ค่ะพ่อ
นี่เอาแต่เท่านี้ก็พอแล้วมันสิออกกี่ดอก
นี่ออกตัวที่เฮาจับนี่ละมือนี่
แม่นออกครับ
นั่น
มองหันมันมองหันตัวกันเนี่ยมันมาเสี่ยวซามหัน
ค่ะพ่อ
เห็นบ่480มาเสี่ยวซาเลย
อืม
เอาครูเอาครูจริงมานำครูหนึ่ง
ค่ะ
จริงๆก็พอได้มันก็พอได้เล่นพอได้เสียงอยู่ได้ล่ะเลขห้าน้อยเนาะ
ค่ะพ่อ
มันสิมีใส่เฮ็ดเลขมือเดียวได้ใส่ได้ทั้งสองมือวันนี้
แม่นอยู่พ่อ <laughs>
บ่มีเลยหายากอยู่เลย
ค่ะ
นี่แหละคือเรามุมมองของเรามันต่างกันต่างคนอื่นไง เนี่ยมันเลขสูตรได้เลขห้าน้อยมันเลขความ เบิ่งเป็นแล้วก็พิจารณาให้คือ
ค่ะ
ตอนนี้บ่ได้เอาวันบ่ได้เอาว่าตัวนั้นมันถึงมาบวก2ตรงมาบวก3 3มาบวก4ได้เลขห้าน้อย
จ้าพ่อ
เอาจับเอาสุดได้ที่มัน มาดูเคยมา มันก็มาอยู่ในตำแหน่งนั่นล่ะมันสิไปใส่
ค่ะ
ฮานอยมัน เล่นง่ายๆ ฟังแต่ว่าสื่อถึงแล้วจนเศร้าสื่อ
เบ้า ย พูดแล้วจะหาว่าคุยตี
เดี๋ยวคนจะหาว่าคุย สื่อมือได้ออกมือนั่น
<laughs>
ยังว่าช่วงนี้บ่ค่อยเล่นไงบ่ค่อยเล่น ล่ากับปั๊บปั๊บไปให้ FC เขาเจ้าเล่นดีกว่า
ค่ะ
เมื่อได้ขึ้นจากเล่นก็จังเล่นแล้วก็บ่ได้เล่นบ่ได้เล่นอยู่เรื่อยนะ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าเลขใหญ่ยังถือหมู่เขาถือเป็นพันเขาแล้วเขาก็ถือ50 20
โอ้ยก็เอาพ่อกระชุ่มกระชวยหัวใจกับพ่อละล่ะ
แต่นั่นแหละแต่จังว่าน่ะบางคนก็โอ้ยทุ่มเทใส่ซื้องวดเบิดงวดละ40,000 50,000งวดละแสนแต่บ่บอกให้จังได๋ล่ะเนาะ
เนาะพ่อ บาง
ขี้เสียมคักปานนั้นเนาะ
หันละมันได้มากกับไข่ยุ่นแล้วถ้ามันเสียหันแล้วเนาะไผสิไปฮู้เนาะ
ไม่ให้อาเสียก็ได้ให้ความกันนะ
<laughs>
นั่นแหละ ปัญหาก็เกิดขึ้นแต่ละบาทเนี่ยเมื่อเงินเบิด
ค่ะ
เดือดร้อนถึงโฉนดที่ดินเดือดร้อนถึงทะเบียนรถพู้นแหละ
ค่ะพ่อ
คนบ่เป็นหนี้ก็กลายเป็นหนี้เป็นสินไปแหละ
จ้า
เฮ็ดจังไดเนาะมันมัก คำว่ามักนี่ล่ะมันยากอยู่เลย
จ้าพ่อ
เอ๊ะฮะ ได้เบิดสุแนวแล้ว
รถพามาพ่อยังบ่ได้
โอ้ยรถพามาคันไหนล่ะเนาะ
โอ้ยคือบอกเป็นตามีหลายขั้นแถมือนี้
มื้อนี้รถเขามาหาคันเดียวคันใด
โอ้ยแกสัมพ่อได้ปิดร้านไปกินข้าวนอกบ้านละเนอกเฮือ
งานช่วงนี้พุ่นละเป็นอาทิตย์พุ่นละที่จังสิแล้วเขานี่
ค่ะ
รถพามาเนาะ มื้อเช้านี่รถพามาอีหยังวะ659
659รถพามากะส่งคืออยู่ดิล่ะ
นั่นแหละคันมารถมันชนกันมาซ่อม
ค่ะ
มันบ่ค่อยมีรถชนมาซ่อมเลยมีว่าไม่มีคันนี่แหละ มา บ่มามื้อเช้านี่มาเมื่อวานนี่ตอนค่ำ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมื้อเช้าอ่อนตื่นมื้อเช้าเขาจึงมาซ่อมนะ
จ้าจ้า
ซ่อมได้เรียบร้อยเขาก็มาเอาไปได้เรียบร้อย
อืม
นี่ละคันนี่ละ659เนี่ย
ค่ะพ่อ
เอาเมืองการหมาน
อืม ส่งคืออยู่พ่อ มันลงสูตรเก่านำอยู่ดิหกก็คืออยู่ดิหนูว่ามื้อนี้
เอ๊ะไงมันก็มาลงสูตรเก่าอยู่มันก็มีเก่าอยู่ เก่ามันก็มาหลายตัวโกดผมก็มาหลายตัวโกด
จ้า
มันจะเอาไว้เจ็ดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ตัวล่ะ หรือหาเก้าเลขไทยสิมาลอยมือนี้อีกซะมาอยู่บนซะหรือจั่งใด
ห่วยเฮ็ดจังได๋แล้วก็ตามนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
แต่เลขอัน หาเก่ามันก็ยังบ่ออกเสยเนาะบ่ได้กลับก็จ่อย
ค่ะพ่อ
โอ้เป็นจังได๋คันเพิ่นได้บ่ได้ บ่ออกงวดแรกก็บ่ออกงวดสองเห็นบ่
ค่ะ
แต่หัวก็ยังนี่ตัว เอาไปเอามาเฮ็ดตัวเลขกับเป็นแต่หัวกับตัวเลข หรือลางเทื่อกับมวลกับตัวเลขคือกันนะ
ค่ะพ่อ
เลขออกเอาละปากกามากระดาษมาเพราะว่า
จ้า
แต้ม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 ไว้เหมือนเก่ากับมาลง สมมุติจบ มาแรงกับขาวห้าน้อย
<laughs>
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็ม่วนนี่ล่ะ
ค่ะพ่อ
มันเฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆไง เฮาได้ใช้สมองเฮาได้ สมองเฮาก็สิได้คิดหยังได้ง่ายแล้วก็สมองบ่สมองไวดอกสมองดี
ค่ะ
คิดหยังก็ได้คิดพ้อหยังก็เห็น หมายเลขบัตรประชาชนก็จำได้หมายเลขบัตรประจำตัวก็จำได้
ค่ะ
หมายเลขเบอร์ขับขี่ก็จำได้มันหลายตัวจังซี่นะเขาเรียกว่า
อืมก็เก่งแท้พ่อ
ก็จังซั่นแหละ อันไป ซื้อของป้าพ่อใหญ่ มีแบบเบอร์อยู่บ่บ่มีเอาโทรศัพท์มาแตกมาที่ตายบ่ที่เอาจำโค้ดเอาที่ไหนที่บอกกันเลยว่า
เบ้า ย
เด็กน้อยขายของอยู่ที่จะว่าเฮ้ยพ่อใหญ่เจ้าอายุเท่าใดว่าสิ70หมื่นมื้อนี่แล้วก็เลยว่า เอาคือจำดีเนี่ยก็ว่าเอา
<laughs>
แต่หัวอย่างว่านี่แหละเขาเห็นงานอยู่ตลอดเขาใส่สมองอยู่ตลอดเขาบ่ได้อยู่ซื่อๆนะ
ค่ะพ่อ
คันเขาบ่อยู่ซื่อๆแล้วสมองเขานี่มันก็ทำงานเป็นปกติ
ค่ะ
นะคันเขาบ่ออกกำลังกายบ่เฮ็ดหยังแน่สมองมันก็ทำงานช้ามันก็คิดหยังบ่ออกเนี่ย
ค่ะพ่อ
ที่เป็นสัตว์คน ทำให้ร่างกายแข็งแรงกระชุ่มกระชวยนอนให้หลับกินให้แซ่บกินให้อิ่ม และ เข้านอนแต่หัววัน
ค่ะ
ยกเลิก ของเซนสุรายาสูบเนี่ย
อืม
จะดีต่อสภาพร่างกายเนาะ
ค่ะ
ส่วนมากมันก็คนนี่ล่ะเฮ็ดเจ้าของ อยู่ดีๆก็ไปหากินเหล้าเมาขี่รถไปรถทิ่มเขียวตายจ้ะ
<laughs>
เรื่องนั้นได้ส่วนมากนะ แม่นบ่ มันขี่รถก็บ่ขี่รถย่างไปก็เซ่ลงคลองพุ่น
ค่ะ
ล้มใส่หินมาหัวแตกพุ่นว่าโอ้ย
เอ้ย
จักพอปานใด
<laughs>
ฮะเว้าโดนแล้วไปสินาย
ค่ะพ่อ
ลงซะก่อนลงจากห่านก่อน
<laughs>
เนี่ยไว้ฟ้อนกันหน่อยก่อน
ค่ะพ่อ
FC ก็ได้สิรำคาญเด้อฟังไปนำกันนี่ล่ะเว้านัวหัวม่วน นี่ล่ะอันบ่เว้าก็บ่ได้หัวแต่ละมื้อนั่งเฮ็ดหน้าบูดจูรู้อยู่มันก็บ่เป็นท่าดอก
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสฟังเพิ่นเว้าแหน่ฟังผู้นั้นเว้าแหน่ก็หัวล้อต่ออายุไป มื้อมันก็ มีความสุขมีความสุขก็ร่างกายก็แข็งแรงแค่นั้นตัว
ค่ะ
แต่มื้อแลงนี่ก็ สองทุ่มครึ่งเนาะ ให้โชคให้มันกันสู่ขู่สู่คนลงทุนตัวใดก็ให้ได้ให้เงินทองใส่กันสู่ขู่สู่คนเด้อสาธุ
จ้า ขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ